สวัสดีครับ ผมออซซี่จาก Seven Shop นะครับ ก็ตัวนี้มาแนะนำตัวนี้นะครับ ตัวนี้เป็นตัว OTG นะครับสำหรับ โอนถ่ายข้อมูลนะครับ จากโทรศัพท์มือถือหรือว่าจากแฟลชไดรฟ์เนี่ยเข้าไปที่โทรศัพท์มือถือ หรือจากมือถือเข้ามาที่แฟลชไดรฟ์ไว้เก็บข้อมูลในกรณีที่เราจะย้ายข้อมูลออกจากมือถือนะ ก็ Hoco ออกมาเป็นซีรีส์ใหม่นะครับ รุ่นนี้ก็มาในรหัส UA ยี่สิบสี่ นะครับ ก่อนหน้านี้อาจจะมีรุ่น card reader ผมทำรีวิวให้ดูนะครับ วันนี้ก็จะมา test ตัว UA ยี่สิบสี่ ให้ดูนะ เหมือนกันเลยนะครับ หลักเหมือนกันเลยก็คืออตัวสีฟ้านะครับ ที่เป็นแบบแถบสีฟ้าเนี่ยจะเป็นแบบ Type C นะครับ แล้วก็ตัวสีส้มเนี่ยจะเป็นตัวแบบ Lightning นะครับ รหัส UA ยี่สิบสี่ เหมือนกันนะครับ ตัวนี้นะก็ตัวนี้เป็นตัว OTG นั่นเองนะครับ USB OTG นะฮะ โอเค เรามาดูที่กล่องกัน สอง รุ่นนี้นะครับ สเปคหลักจะเหมือนกันเกือบทั้งหมดจะต่างแค่ว่าตัว transfer speed นะครับของตัว USB-C เนี่ยรุ่นที่เป็น USB-C จะเร็วกว่าคือสูงสุดเนี่ยถึงห้า Gigabit per sec นะครับ ซึ่งมันเป็น USB สาม นะครับ แต่ว่าในส่วนของรุ่นที่เป็น Lightning เนี่ยก็ยังจะเป็น USB สอง อยู่ เพราะว่าตัว Socket Lightning เนี่ยมันรองรับความเร็วแค่ USB สอง นะครับเขาก็ทำมาได้แค่นี้นะครับ ก็ความเร็วจะอยู่ที่ สี่ร้อยแปดสิบ Megabit per sec แต่ว่า เท่าที่ test ดูทั่วๆไป ถ้าไม่ได้ไปเสียบฮาร์ดดิสก์หรืออะไรที่มันมีความเร็วสูงๆ ประเภท SSD นะครับ จะไม่ค่อยเห็นผลต่างกันมากในในในสองแพลตฟอร์มนี้นะครับ เพราะว่าตัวแฟลชไดรฟ์ที่เราใช้ส่วนมากอ่ะ อ่าแฟลชไดรฟ์ที่เราใช้ใช้ทั่วไปอย่างที่ผมมีเนี่ย เดี๋ยวผมให้ดูก่อน ไหนว่าที่เอามา test อ่านี่นะฮะ อันนี้นะ มันก็เป็นแบบ USB สาม แหละสีฟ้าๆนี่แล้ว แต่ว่าอ่าตัวเนี้ยความเร็วมันจะอยู่แค่ประมาณร้อยกว่าเมกะบิต per sec เท่านั้นเอง ซึ่งมันก็ถือว่าเป็นรุ่นมาตรฐานที่ใช้กันทั่วๆไปราคาไม่แพงนะ ความเร็วมันก็จะไม่ได้สูงมากเหมือน SSD นะครับ เหมาะสำหรับการโอนถ่ายข้อมูลหรือเก็บข้อมูลเฉยๆนะ จะไม่เหมาะการสำหรับการไปยิง direct แบบผ่านกล้องอะไรอย่างเงี้ยมันจะช้าไปนะครับ เขียนไม่ทันนะฮะ อันนี้ก็แจ้งไว้เบื้องต้นก่อน โอเค เรามาดูกล่องที่เป็น Type C กันแล้วกันนะครับ รหัสรุ่นจะอยู่ตรงนี้นะครับ UA ยี่สิบสี่ นะครับ เขียนว่า Hoco นะ ตัวนี้ก็เป็นเขาเขียนว่าเป็น USB Male to USB A Female นะครับ USB สามจุดศูนย์ Converter ในส่วนของรุ่น Lightning ก็จะเขียนว่าเป็น iPhone Male to USB A Female นะครับ แบบเดียวกันนะฮะ ก็หน้ากล่องก็จะเป็นรูปตัว Product อยู่ตรงนี้นะครับ ตรงนี้ก็บอกว่าเป็นแบบเอาไว้แบบ Data Transfer นะครับ OTG นะครับ แล้วก็สามารถใช้ชาร์จได้ด้วยนะครับ ในกรณีที่เราจะเอาสายชาร์จแบบ USB A เสียบสวนเข้ามา แต่ผมว่ามันตรงนี้มันจะไม่ค่อยได้ใช้หรอกนะครับ ไม่ไม่มีประโยชน์เท่าไหร่ แต่ว่าก็คือตัวมันเนี่ยรองรับฟังก์ชันการชาร์จด้วยนะครับ ในกรณีที่เราแบบอาจจะมีสาย USB A ที่มันจ่ายไฟได้ ซึ่งมันไม่ค่อยมีนะ ส่วนใหญ่มันจะเป็นตัวเมียมากกว่า นะครับ แต่ก็ก็เผื่อไว้แล้วล่ะนะฮะ ตรงนี้ก็เขียนว่าสายนะครับเป็น durable and anti bending นะครับก็คือสายแข็งแรงนะครับแล้วก็ป้องกันการพันกันนะฮะแล้วก็ตัว body เป็นอลูมิเนียมนะครับแล้วก็ตรงนี้ก็บอกว่าสั้นๆนะครับพกพาง่ายโอเคเรามาดูที่ตัวอุปกรณ์กันตัวอุปกรณ์ก็จะเนี่ยนะครับเหมือนกันเลยเปรียบนี่นะครับดูอันเดียวแล้วกันนะอันนี้ดูรุ่น Lightning มั่งตัวเนี้ยก็ตัว body ตรงนี้เป็นอลูมิเนียมนะครับ anodize ทำสีแบบเทาๆมานะครับมีแบรนด์อยู่ด้านเดียวนะครับเขียนว่า Hoco อยู่ตรงนี้อีกด้านก็เรียบๆนะครับแล้วก็ตรงนี้เป็นช่องเสียบสำหรับตัว ยู เอส บี นะ ในส่วนของคอนี่ก็จะเป็นคอแบบเห็นนะเขาจะดามมาแข็งเลยกันมันหักนะฮะแล้วก็ตัวสายเนี่ยสั้นๆเองนะครับเป็นแบบสายถักนะครับ ด้านนี้ก็เหมือนกันนะครับด้านหัวที่เราจะไปเสียบกับเครื่องก็เป็นแบบเดียวกันเป็นอลูมิเนียมนะครับเป็นเสื้อมันอยู่ด้านนอกเอาไว้จับดึงอะไรนะครับแล้วก็ตรงปลั๊กก็แล้วแต่เลือกกันไปนะครับอันนี้ก็เป็น Lightning อันนี้ก็จะเป็นแบบ Type C นะครับตัวนี้ก็สั้นๆนะครับใช้งานง่ายๆนะ หลักๆตัวนี้นะครับมันจะไม่เหมือนตัว card reader ซะทีเดียวนะครับแต่ว่าจริงๆหลักการทำงานมันเหมือนกันนะขออธิบายอย่างนี้ก่อนนะก็ ตัว โอ ที จี เนี่ยส่วนมากเนี่ยท่านที่จะซื้อไปเนี่ย จะจะมีแฟลชไดรฟ์อยู่แล้วส่วนมากนะฮะที่มาหาซื้อกันก็คือ เจตนาคือต้องการย้ายข้อมูลนะครับหรือรูปถ่ายส่วนใหญ่เป็นรูปหรือวิดีโออะไรอย่างเงี้ยจากมือถือนะครับข้ามไปสู่ ตัวแฟลชไดรฟ์หรือว่าอาจจะมีรูปอยู่ในแฟลชไดรฟ์นะครับต้องการเอามาใส่ในมือถือนะครับไม่ว่าจะเอามาเพื่ออาจะเอาไปอัปโหลดนะครับหรือจะเอามา retouch หรืออะไรก็สุดแล้วแต่นะครับเนี่ยคือเหตุผลของมันนะครับเพราะว่าเราถ้าเรามีแฟลชไดรฟ์แบบนี้นะครับเราไม่สามารถจะเสียบเข้าไปที่เครื่องมันได้นะครับตัวนี้จริงๆหลักๆหน้าที่มันก็คือการแปลงซ็อกเก็ตเท่านั้นเองเพื่อให้มาเสียบ ใช้งานที่เครื่องเราได้นะครับก็เดี๋ยวผม test ให้ดูเลยแล้วกันนะครับทำเหมือนคลิปที่แล้วนะ โอเควันนี้สำหรับ โทรศัพท์ที่เอามา test นะฮะก็จะเป็น iPhone สิบห้า Pro Max นะครับซึ่งเป็น ยู เอส บี ซี แล้วนะครับเพราะว่า ในส่วนท่านที่ใช้ iPhone นะครับตั้งแต่รุ่นก่อนหน้านะครับจนถึงรุ่น iPhone สิบสี่ นะเวลาซื้อก็ต้องซื้อเป็นรุ่น Plug Lightning นะครับในส่วนของท่านที่ใช้โทรศัพท์ Android นะฮะซึ่ง Android จะไม่ค่อยมีปัญหาเรื่องการโอนถ่ายข้อมูลด้วย โอ ที จี อยู่แล้วนะฮะก็ จะใช้ รุ่นที่เป็น Type C นะครับรวมถึงซีรีส์ iPhone สิบห้า ขึ้นมาก็จะใช้ตัวที่เป็น Type C นะฮะ โอเคเดี๋ยวผมจะ test แบบนี้นะครับอันดับแรกนะทำ test แบบเดียวกันผมจะถ่ายรูปที่หน้าจอตรงนี้ไว้ก่อนอ่ะอย่างนี้นะฮะให้มันพับลงมาก่อน อย่างนี้นะผมจะถ่ายไว้นะครับหนึ่ง หนึ่งอ่ะสอง สาม สี่ สาม อะละห้าอ่ะประมาณนี้แล้วกันนะครับผมจะถ่ายรูปไว้แบบนี้นะครับและเดี๋ยว ผมจะไปเปิดที่อัลบั้มให้ดู นะครับ โอเคตอนนี้นะครับรูปที่ผมถ่ายมาก็จะอยู่ตรงนี้นะครับเมื่อกี้ถ่ายมาหกรูปนี่นะฮะนี่นะหนึ่ง สอง สาม สี่โอเค เดี๋ยวผมจะทำการย้ายไฟล์นี้เข้าไปที่ Flash Drive อันนี้นะครับโดยที่เบื้องต้นผมก็จะใช้แบบ ยู เอส บี ซี นะครับเอา Flash Drive ที่เรามีเสียบเข้าไปแบบนี้นะครับ หลังจากนั้นนะครับให้เราทำการเอาตัวนี้เสียบเข้าไปที่เครื่องได้เลยนะครับ ลืมบอกไป โอ เอส ที่ผมใช้ปัจจุบันก็คือ โอ เอส สิบ อ่า สิบเจ็ดจุดหนึ่งจุดหนึ่ง นะฮะ ก็เป็น โอ เอส ล่าสุดนะปัจจุบันนี้เสียบแบบนี้นะครับ ตัวโทรศัพท์ก็จะไม่ได้มีการเด้งหน้าเตือนอะไรขึ้นมานะครับ ให้เราไปที่Program Files ถ้าหาไม่เจอไม่รู้อยู่ตรงไหนนะครับ ให้เรา search เอาพิมพ์คำว่า F I L E นะครับ จริงๆเราพิมพ์ F I มันก็จะขึ้นมาแล้วแหละนะครับ มันเป็นแอปติดเครื่องไม่ต้องเสียตังค์นะครับ ติดมากับเครื่องโทรศัพท์เลยนะครับ กดเข้าไปแบบนี้อ่าอย่างในตัวนี้นะครับ มันจะขึ้นชื่อเป็น Kingston เห็นไหมครับ เพราะว่า Flash Drive ที่ผมใช้เนี่ยเป็น Kingston ผมก็กดเข้าไปแบบนี้นะครับ ก็จะมีโฟลเดอร์ที่มันมีรูปอยู่นะครับ ไม่เป็นไร เดี๋ยวผมจะสร้างใหม่ขึ้นมา หนึ่ง อันเพื่อใช้ในการ test นะครับ ผมจะพิมพ์ว่า test แล้วกัน นี่นะครับ แล้วก็จะกดเข้าไปให้ดูเห็นไหมครับ ว่าตอนนี้ในโฟลเดอร์ที่เขียนว่า test เนี่ยมันเป็นโฟลเดอร์ empty นะครับ เป็นโฟลเดอร์ว่างๆนะครับ หลังจากนั้นนะครับให้ผมกลับมาที่โฟลเดอร์ภาพนิ่งนี่นะอ่ะผมถ่ายวิดีโอแถมให้หน่อยแล้วกัน จะได้รู้ว่ามันย้ายไฟล์วิดีโอได้ด้วยนะอ่ะเราจะถ่ายเป็นวิดีโอกันนี่นะครับ เป็นถ่ายเป็นวิดีโอนะ นี่นะเวลาเดินนะ สักห้าวิแล้วกันนะฮะ โอเค แล้วก็ pause ไปนะครับ ตอนเนี้ยไฟล์ในเครื่องผมก็จะ เดี๋ยวนะครับ ก็จะมีไฟล์ไฟล์เดี๋ยวนะ มีไฟล์วิดีโอเพิ่มขึ้นมาอีกหนึ่งอัน ตรงนี้เป็นวิดีโอที่เหลือเป็นภาพนิ่งนะครับ สมมุติว่าผมต้องการย้ายทั้งหมด เจ็ด ไฟล์เนี่ยเข้ามาที่โฟลเดอร์ empty เมื่อสักครู่นะครับ ผมก็ทำการกดคำว่า select ตรงนี้นะฮะ แล้วก็เลื่อนได้เลยนะครับ แบบนี้นะ เจ็ด อันนะทั้งหมด จากนั้นให้กดมุมซ้ายล่างตรงนี้นะครับ เลื่อนลงมาแถวๆนี้มันจะมีคำว่า save to file แบบนี้นะครับ พอมันเข้ามาหน้าไฟล์ตรงนี้ให้เราดูหัวมันก่อนนะครับ ถ้าเป็น iCloud ก็คือไม่ใช่ มันตอนนี้คือมันไปดูใน Cloud อยู่นะครับ ให้เรากดมาที่หน้าค้นหาที่หน้า browse ก่อนนะครับ จะเจอ Kingston ตรงนี้นะครับ ผมก็กดไปที่โฟลเดอร์ที่เมื่อกี้ผมสร้างไว้ เห็นไหมครับว่านี่มัน empty นะ ให้ผมกด save มุมนี้นะครับ มันก็จะทำการ save ไฟล์นะครับ มาใส่ในตัวตัว flash drive นี่เลยนะครับ เนี่ยไฟล์วิดีโอก็กำลังเซฟนะครับ ส่วนภาพนิ่งเสร็จหมดแล้วนะครับ ก็ทิ้งไว้สักครู่จนมันเซฟเสร็จนะครับ ถ้ามันเยอะก็อาจจะต้องใช้เวลานิดนึงนะครับ ถ้าท่านใดกลัว miss นะครับ กลัว fail นะ เวลาย้ายก็ทยอยย้ายเป็นกรุ๊ปๆก็ได้นะครับ เผื่อมันว่าวหรืออะไรเงี้ย มันจะได้อ่าไม่ต้องมาทำใหม่แต่ต้น อ่าโอเค หลังจากนั้นนะครับ ให้ดูนะ เดี๋ยวผมจะทำการลบไฟล์ตรงนี้ทิ้งไปเลย นี่กด delete ไปแล้วนะฮะ เรากลับไปดูที่ตัวโฟลเดอร์ของ Program Files กันเห็นไหมครับว่าในโฟลเดอร์ test นะครับ จะมีรูปที่เมื่อกี้ผมถ่ายเล่นเนี่ยมาอยู่ตรงนี้แล้วนะครับ สามารถกดดูได้เลยด้วยนะ ในกรณีที่แบบบางทีเราต้องการแค่ดูไฟล์ในตัว Drive อะเราไม่จำเป็นต้องโหลดเข้าไปที่เครื่องก็ได้ เราสามารถเปิดดูได้เหมือนกับเราดูในอัลบั้มภาพเลยนะครับ เนี่ยนะครับเป็นแบบนี้ถ้าวิดีโอก็กดเล่นได้เลย นี่นะครับเห็นไหมฮะว่าเนี่ยก็เป็นไฟล์วิดีโอนะครับที่เมื่อกี้เราถ่ายกันนะ แบบนี้นั่นเองนะครับ แค่นี้เองนะครับสำหรับการย้ายไฟล์จากเครื่องนะครับ แล้วก็ย้ายมาสู่ที่แฟลชไดรฟ์นะครับ อันนี้ผมทำให้ดูจำนวนหนึ่งถ้ามันเยอะก็จะเสียเวลานานในการอัปโหลดกว่านี้นะครับ ทีนี้กลับกัน สมมุติว่าผมต้องการเสียบแฟลชไดรฟ์เพื่อจะเอารูปอันนี้กลับไปที่โทรศัพท์ทำยังไงอ่ะเราก็เริ่มให้ดูแต่แรกเลยแล้วกันนะครับสำหรับท่านที่ใช้ไม่เป็นนะใช้เป็นอยู่แล้วตรงนี้ไม่มีอะไรนะฮะ เหมือนกัน เรากลับไปดูที่โฟลเดอร์อัลบั้มเราก่อนนะครับ เห็นไหมครับว่ามันไม่มีรูปไอ้เจ็ดรูปเมื่อสักครู่แล้วนะครับ อ่าผมจะทำการเปิดตัว Drive ขึ้นมานะครับ ไปที่ Kingston ไปที่ Test นะครับ ผมจะเอา เจ็ด รูปเนี่ยกลับไปที่มือถือผมนะ เหมือนกันนะครับ ให้เรากดมุมนี้นะครับ เลือก select นะครับ จากนั้นเลือกรูปได้เลยว่าเราจะเอาไปกี่อัน เจ็ด อันนะครับ แค่นี้นะ จากนั้นกดมุมซ้ายล่างเหมือนกัน มันจะมีขึ้นว่า save seven item ตรงนี้นะครับ save item อยู่ตรงนี้นะครับ กี่รูปมันจะบอกเรานะครับ ผมก็กด แค่นี้เอง เปิดเสร็จแล้วนะครับ ขาออกนี่เร็วเลย อ่าเจ็ดรูปที่เมื่อกี้ผมอ่าลบไปเห็นไหมมันกลับมาแล้วนะครับ เพราะว่าอันนี้เป็นการย้ายจากตัว Flash Drive เนี่ยข้ามมาอยู่ที่ตรงนี้นะครับ ก็ใช้งานค่อนข้างสะดวกนะครับทำงานผ่านโปรแกรมไฟล์เร็วด้วยนะครับ ตรงนี้ก็ ถือว่าเป็นอุปกรณ์ที่มีติดเครื่องไว้นะครับ ไม่เลวนะ ทั้งตัวนี้ทั้งตัว card reader แล้วแต่ว่าเราใช้แบบไหนบ่อยนะ แต่ว่าในกรณีนี้ผมว่ามันสะดวกดีนะครับ แล้วก็ทำให้เราสามารถเอาแฟลชไดรฟ์ที่เรามีอยู่นะฮะมาเก็บข้อมูลจากมือถือ ซึ่งเดี๋ยวนี้ส่วนมากเราใช้มือถือเป็นหลักข้อมูลมันค่อนข้างเยอะนะ เราก็สามารถเก็บภาพจากมือถือวิดีโอจากมือถือมาใส่ไว้ในแฟลชไดรฟ์ทำให้เครื่องเนี่ยเราไม่ต้องซื้อรุ่นความจุเยอะก็ได้นะครับ ก็เป็นการประหยัดไปอีกทางหนึ่ง แล้วก็ตัวอุปกรณ์เป็นแบบ plug and play นะครับ เราใช้งานเสร็จเราก็สามารถดึงออกได้เลยไม่ ไม่ต้องไปกดปิดกดอะไรนะครับ ไม่มีอะไรแค่นี้เองนะครับ เราก็จะสามารถย้ายไฟล์จากมือถือไปสู่แฟลชไดรฟ์ได้แล้วนะครับ ก็ประมาณนี้นะฮะสำหรับอ่า Hoco UA ยี่สิบสี่ นะครับ OTG Reader นะครับ ก็แนะนำให้ซื้อติดเครื่องไว้นะครับสำหรับท่านที่แบบมีปัญหาเรื่องการย้ายไฟล์ไปมานะไม่ว่าจะใช้โทรศัพท์แพลตฟอร์มไหนนะตัวเนี้ย ซื้อไว้มีประโยชน์แน่นอนบางทีเราจะย้ายไฟล์หรือว่าจะดูรูปจากแฟลชไดรฟ์เอาแฟลชไดรฟ์เพื่อนมาดูรูปยืมเพื่อนก๊อปรูปอะไรเงี้ยเราก็ไม่ต้องไปวุ่นวายละนะครับไม่ต้องไปนั่งส่งนั่งอะไรนะครับเอามาทั้งแฟลชไดรฟ์ค่อยๆเลือกได้เลยนะครับหรือในกรณีที่เรามีรูปเก่าๆอยู่ใน Drive ก็สามารถเอามาดูในนี้ได้แล้วนะครับอ๋อแล้วก็ตัว ยู เอส บี เนี่ยมันไม่ได้รองรับแค่แฟลชไดรฟ์นะฮะอันนี้คือแฟลชไดรฟ์ผมมา test ให้ดูเฉยๆนะจริงๆแล้วคืออะไรที่เป็น ยู เอส บี และเป็นลักษณะการเก็บข้อมูลนะครับไม่ว่าจะเป็นฮาร์ดดิสก์หรือว่าอะไรเนี่ยใช้ได้หมดเลยโดยเฉพาะ เอส เอส ดี แต่ว่าเท่าที่ลองมาเนี่ยคือถ้าเป็นฮาร์ดดิสก์แบบที่เป็นจานไฟหมุนรุ่นเก่าพวกฮาร์ดดิสก์ตัวใหญ่อะนะควรจะเสียบไฟเลี้ยงไว้ด้วยนะครับไม่งั้นมันไม่ติดนะครับเพราะว่าไฟในเครื่องเนี่ยมันแรงไม่พอจะไปจ่ายไฟให้ตัวฮาร์ดดิสก์ใหญ่ๆเนี่ยมันทำงานได้แต่ถ้าเป็นฮาร์ดดิสก์ประเภทแบบที่เป็น เอส เอส ดี นะครับหรือว่าแบบแบบไม่ใช่จานหมุนนะนะฮะก็จะสามารถเสียบตรงแล้วใช้งานถ่ายข้อมูลได้เลยนะครับสำหรับท่านที่มีความจุเยอะๆอาจจะหนึ่งเทสองเทอะไรเนี่ยว่ากันไปใช้งานได้เลยนะครับสำหรับตัวนี้ Hoco UA ยี่สิบสี่ นะฮะก็ประมาณนี้นะครับสำหรับคลิปนี้นะก็เช่นเคยนะถ้าสนใจสินค้าตัวนี้ติดต่อที่ร้านได้เลยนะ รวมถึงตัวแทนจำหน่ายต่างๆของเรานั้นในส่วนช่องทางออนไลน์ก็จะมี Shopee นะครับผมทิ้งลิงก์ไว้ใน description มีอัพสินค้าเรื่อยๆลองเข้าไปดูกันนะสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ